หนามนี่มันเป็นขนุน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เป็นบัก
พ่อไม่เคยดูคลิปเหรอ
ไม่
แหมวิธีการดู
โอเคใช่โอโอ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ครับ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 
ถ้ามันไม่มีหนามเนี่ย ขนุน
บักมี่ครับ
บักมี่อ๋อวิธีการดูง่ายๆนะครับ
เออ
ให้ดูว่ามันมีหนามไม่มีหนาม
เวลาปอกทุเรียนอย่าไปปอกออกน้ำออกนะครับ
ทำไมครับพ่อ
ต้องเซะออกนี่ที่ครับ
หนึ่งสอง
อ่า
อ่าพ่อเห็นอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
อ่า ให้ภาพนิ่งเขาได้ทำงานก่อน ภาพนิ่งทำงานพร้อมแล้วบอกจ้าโต้มา
ท่านท่านเจษฎาระวังนะครับ
ครับ
ภูเขาไฟจะหล่นใส่หัว
อ่า ระวังนะฮะ ระวังนะฮะภูเขาไฟจะหล่นนะฮะ เอาดูมุมนี้
มันมีลูกสุกอยู่ข้างบนลูกหนึ่งฮะ
พ่อครับ เห็นบอกว่า ทุเรียนเราเนี่ย
ครับ
ก็อายุยังยังไม่เยอะมากใช่ไหม
ครับผม
ก็จะพยายามที่จะไม่ให้เขาอ่าได้ออกลูกเยอะมากเกินไป
ครับครับ
เฉลี่ยประมาณสักต้นหนึ่งก็ประมาณสักเท่าไหร่พ่อ
ประมาณสักสามถึงสี่สิบลูก
สามสิบถึงสี่สิบลูกเพราะอะไรครับพ่อ
เพื่อให้เขาได้ดูแลลูก
อ๋อ
ดีๆฮะ ถ้ามีลูกเยอะมากเขาก็เหนื่อยและลูกก็เล็กไม่รูปทรงไม่สวย
เพราะว่า ทุทุเรียนทุเรียนเราเนี่ยอายุยังน้อยอยู่
ครับ ครับผม
ถ้าเขาต้องแบกรับลูกเยอะกว่านี้ถ้าลูกดกกว่านี้สักห้าสิบหกสิบลูกเหมือนที่อื่นเนี่ย คุณภาพมันก็จะได้น้อย
คุณภาพได้น้อยแล้วปีหน้าเขาจะช็อกเขาเหนื่อยเขาอมลูกเยอะ
อ๋อ มันก็เหนื่อยทีมงานเพิ่งชวนมา
ไม่ตอนนั้นท่านนายอำเภอ
ฮะ เออ
ว่าจะเข้าอยู่
ทีมงานเพิ่งชวนมา
อ่าปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าได้เจอกันครับ
มันไม่ทันแล้วเนี่ย เอาอะไร
เอา
ก็คุยไปเถอะ
เอา
เอาเห็นเห็นอะไร
จะจะให้พี่เลเขาขาหลบไป
อะไรอะ
ขาตั้งขาตั้ง
เอาคนมือมือมือตัดมือตัดมือตัด
เดี๋ยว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 
ระวังหัวนะ
มือตัดขึ้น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 เอากระสอบมาให้ท่านเจตครับ
ระวังหัวระวังหัวมือตัดมา
เอาเอาลูกบอลลงก่อนเลย
ไหนมือตัด อันนี้มือตัดเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายอะไรแนะนำ
ชื่ออะไร ชื่อฟิล์มปออะไรแล้วปหกแล้วเหรอทำไมตัวเฮ้ยจะถือมีดดิเฮ้ย
เพราะ มีหางเสียงด้วย
โอ้ย
มีหางเสียงด้วยลูกป .6 ครับป .6 ครับ
โอ้ ปออะไรครับปออะไรครับ
โอครับ
ชื่ออะไรครับ
โอครับ
ครับด้วย
ชื่อฟิล์มเหรอครับ มืออันนี้มือมือตัดเลยเหรอพ่อ
ครับผม ครับผมเพิ่งฝึก
เพิ่งฝึกเหรอ
ครับ
เฮ้ยเราเราเราไม่ได้ใช้ลิงเก็บทุเรียนใช่ไหม
อ่า
ฮะ
แล้วใช้เด็กทรมานไหม
ไม่ไม่ไม่มีลิงครับที่นี่ใช้ใช้คน
แล้วถ้าใช้ ถ้าใช้เด็ก
ใช้เด็กทรมานไหม
ถ้าใช้เด็กเก็บทุเรียนเราจะโดนไหมเนี่ย
เออ
นะพ่อ
ดูอะไรฮะ
อ่าโดนอะไรนะทารุณกรรมเด็กหรือเปล่า
ใช้ ทารุณกรรมเด็ก
ใช้แรงงานเด็ก
อ๋อไม่ใช่ขนาด
โดนหนาม
ไม่ใช่
ใช้แรงงานเด็กหรือเปล่า
โดนหนาม
หารายได้ให้เด็ก
อ๋อไม่เกี่ยว มีรายได้ไหม มีรายได้ด้วยเหรอพ่อเท่าไหร่จ้างยังไง
มีฮะ แล้วแล้วแต่บางวันถ้าเก็บเยอะก็โอเควันละวันละสี่ห้าร้อยวันวันละเกือบพันก็มีฮะ
เท่าไหร่ได้วันหนึ่งเท่าไหร่ เฮ้ย จริงเหรอ
ครับ
ได้วันสี่ห้าร้อยถามจริง ตัดวันวันหนึ่งกี่ลูกกี่ลูกที่ได้สี่ห้าร้อยอ่ะ
มีทิปพิเศษนักท่องเที่ยวด้วยฮะ
ฮะ ฮะจริงเหรอ
ครับ
อ๋อตัดโชว์นักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ โอ้สุดยอดเนาะ
ได้ตังค์ไปทำอะไรเนี่ย
เออเอาตังค์ไปทำอะไร
เติมเกม
อืมเพราะ
ไม่ใช่เอาเอาตังค์ไป สร้าง story เขา
โอ้
story เด็กไม่เหมือนกับพวกเรา
คือ ใช้ให้แบบว่ามีมีมีอาชีพเสริม
ใช่
มีรายได้เสริมด้วยช่วงแบบปิดเทอมช่วงโควิดอะไรเงี้ยนะพ่อเนาะ
ครับครับ แม่นเลยแหละครับ
โอ้ได้เยอะไหมได้เยอะไหมวันหนึ่งนี่กี่บาทเวลาเวลาเวลาพ่อจ้างตัดเนี่ยฮะ
ตอบสิล่ะ
เท่าไหร่เอ้าไม่ได้
อยากได้เท่าไหร่ตอบเลยลูกห้าพัน
เอ้า ตัดนี่นี่ตัดมานานยังดูสิตัดมานานยัง
ช่วยกันลูกเอา
มีสองคน
อ่าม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 า
มีมือตัดสองคนมีตัดสองคนอ่าโอ
ท่านพ่อเนาะ
เอาถ่ายรูปก่อน
เค
สุดยอดเลยสุดยอด
สุดยอด นี่แหละผมจะปั้นเป็นมือหนึ่งของแถวนี้เลย
รอบหน้าอ่า
น้ามาบังทำไมเนี่ย
นะจะไป
อ่า
อ่าภาพนิ่งได้ยังภาพนิ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออันนี้ชื่ออะไรนะ อีกคนชื่ออะไร โออายุเท่า
โอ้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 ครับ
ชื่ออะไรนะ โอกับฟิล์มอายุเท่ากันไหมเท่ากันไหมปอะไรปหกโอ้ไม่ก็มาหา
โรงเรียนบ้านปุนอยู่ทางหน้าเนี่ยท่านท่านอาจารย์
รายได้เสริมวันนี้โดดเรียนเหรอฮะ
มองมองไปนู้นน่ะไม่ต้องมองกล้องเออให้ดูความ
อ่ากดไลค์นะลุงตุยด้วยหนึ่งสองโอเค
อ่าพร้อมยังนะ
ใช่เขาเคลียร์อยู่
เนี่ย
อ่ามามามา
อันนี้ลุงตุ๋ย
ไม้เคาะกายสิทธิ์
หน้าตาเหมือนโดนบังคับมานะ
เนี่ยลุงตุ๋ยให้มา
เออ
เออ
อ่านะพูดหน่อยเพราะมามาหน้าตาเหมือนโดนบังคับ
ต้องเก็บไว้อย่างดี
เดี๋ยว
มาเนาะฮะ
เออยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
สง
ยิ้มแย้มหน่อยลูก
เยี่ยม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 
สงสงสัยลุงตุ๋ยค้าง
เดี๋ยวก่อน
เจ้า
ค่าจ้างแน่เลย
โอ
เออ้
มีน่า
สองคนนี่เป็นเป็นมือมือตัดกับมือรับเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
มือ ได้ทั้งสองอย่างฮะเออ
สองอย่างโชว์โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาคนนี้ตัดคนนั้นคนนั้นรับ
ได้ไหมคนคนไหนตัดคนไหนตัด
คนนี้ครับ
คนนี้ตัด
คนนี้รับ
หน้าตาเหมือนโดนบังคับมาเนาะเออได้ขออนุญาตเอ่อท่านผอมายัง ขอมายังเนี่ยมาเนี่ยอ๋อขอมาท่านผอมาแล้วขออนุญาตก่อนผอสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ เหมือนโดนบังเหมือนยังไงเนาะเหมือนโดดเรียนมานั่นเนี่ยเนาะเหมือนเหมือนแบบมีความผิดอะไรเงี้ยอ่าปาปาเดี๋ยวโชว์ให้โชว์ให้ดูหน่อยอ่ะให้น้องโชว์ให้ดูหน่อยอ่าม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 า
เดี๋ยวขอถ่ายหน้าพอหน่อยอ่า
อ่า
ท่านผอขออนุญาตนะครับ
เออพอ
ขึ้นไป
เอาขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ยกนิ้ว
อ่ะ
ขึ้นลูก
อ้าวจับกระสอบ
ขึ้นแล้วครับบาน
โอ้
เอ
โอ้เดี๋ยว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 
โอ้โห
อ
ปกติใส่รองเท้าไหมลุงตุ๋ย
ปีนใหม่ก่อนลูก
ปกติส่วนมากจะไม่ค่อยใส่
ไม่เป็นไรได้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 
ได้ได้เอาถอดก็ได้ลูก
เออ ไปแล้วไปแล้ว
อย่างไหนถนัด
ไม่ต้องเอาสูงมากเอาลูก เอาตัวไหน
เอาตัวไหนลูก
เอางานนี้เจษฎาไม่ขึ้นเหรอ
เอาสุด โอ้โหอายเด็ก
เอาลูกเล็กๆก่อน
อายเด็กมันอายเด็กมัน
เออ ทำให้เด็กมันดูหน่อย
หรือจะทำให้เด็กมันดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก็ทำก่อน
อืมอ่ะ
ว่า
เอาละเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ที่
เดี๋ยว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 เคาะก่อนไหมเคาะไหม
เดี๋ยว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  ต้องฟังเสียงก่อน
ตัดก่อนค่อยๆเนี่ย
ต้องเคาะไหมฟังเสียงสิฟังเสียงสิ
โดนใจมา
เออ
ทุเรียนแก่จัดยังไงเสียงยังไง
เอาเคาะ เอาพูดสิพูดสิอธิบายมันเป็นยังไงบ้าง
เสียงหลวม
ได้ยัง
เอาอันนี้พูดไทยได้ไหมเนี่ย พูดได้นะ
เอาเขมรเลยลูก
ขอ
โอ้ย
เอาเขมรได้ปะ
ขออีกทีขออีกที
ขออีกทีขออีกทีเคาะเคาะหน่อยเคาะหน่อย
ขอหัว
โอ้ย
ยัง
กินได้ยัง
กินได้หรือยังลูก
กินได้ยัง
ๆยังต้องไปไปลึบอกเนี่ย
ยังเนาะ
ประมาณกี่วันลูก
สองถึงสาม
สักกี่วันเอาพูดมาไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ออกทีวีช่องเจ็ดคนดูเยอะแยะ
สอง สองสามวันสองสามวันอะ
โอ้ ดูคนลุ้นเต็มเลยเว้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ลุ้นว่าจะตัดไม่ลุ้นว่าจะพูดหรือเปล่า
เออ เออนะเหมือนเราบังคับน้องเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
เอาพูดเลยพูดก่อนลูก
เจ็ดดูที่ใส่กางเกงในป่ะมัน กล้องไม่เห็น ใส่แล้ว
ใส่
ไม่ใส่
ใส่นะ
สองสามวัน
เอายังเอายัง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเอาเดี๋ยวคนรับอยู่ไหนคนรับเอาถอยหน่อยถอยหน่อย
หนึ่งสอง
เอาถ่ายคนรับหน่อยถ่ายคนรับหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนนะ
แล้วเดี๋ยวหลบไปนะ
ตัดแล้วเหรอ
เออตัดตอนไหนวะไวจังอ้าวมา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 
อ้าวรับ
เอารับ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 
หนึ่งสอง
เออเอามาอีกมาอีก
โอ้ ต้นต้นต้นสุดท้ายหน่อย
ต้องถามพ่อพ่อให้ตัดกี่ลูก
ตัดช้าๆนะลูก
เออ
เดี๋ยวก่อนนะผมขอ
ทุกลูกก็ได้ครับ
ขอตบมือหน่อยนะ เมื่อกี้น้องเขารับมันนะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหแข็งมากเลย เอาแบบธรรมชาติหนู
ผมผมตบไม่ได้ครับท่านเจผมตบไปมันโดนทุเรียน
เอาละฮะ เอาหนึ่งสองสามเอ๊เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่นะ
โอ้ยจะเอาใหญ่เลยเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
มันแข็ง เอาใหม่เอาใหม่
ตบไหมเหรอ
ตบใหม่
ตัดลูกตบมือ
เดี๋ยวก่อนลูกตัดก่อนตัดก่อน ไอ้ตบก่อนตบก่อนพูดผิด
ตบกัน
เฮ้ยคนบนไม่ต้องตบมือนะ
งงละ
เอาเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้เอาเดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามให้กำลังใจหน่อยนะครับ เอานะเอานะ เอาหนึ่งสองสามเฮ้ดังๆเลยดังๆเลยเฮ้เอาเฮ้อีกเฮ้เฮ้อีกเฮ้เฮ้อีกพอแล้ว
เหมือนเชียร์มวยเลยกูเจ็บ
แล้วพ่อ ตอนแรกเจษฎาว่าจะขึ้นไปเองพ่อ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งทุเรียนหักไม่ได้
เห็น เห็นผมกลัว
เดี๋ยว
อะไรเอาถอยถอย
อ่าโอเค
เอายัง ตอนแรกว่าจะขึ้นไปเองครับ
ครับ
ทีมงานห้ามไว้พ่อ กลัวกิ่งทุเรียนหักครับ
ทำไมฮะ ครับ
กิ่งมันเล็กก็เลยต้องต้องเลยให้น้องเขาเขาขึ้นไปแทน
แน่นอนเลยครับ แต่ว่า อ่าโอเคฮะ
ครับไหวไหมข้างบนอ่ะ
ระวังตกใส่หัวนะครับ
ไหวไหมไอ้ถ้าไม่ไหวบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูอืมแต่ตอนนี้พี่ให้กำลังใจดีกว่า
อ่าโอเค
อ่ะตัด
เอาพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมเอาเคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อย
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งตัดนะ พอ
พูดภาษาสีเกตก็ได้
ภาษาภาษาอะไรบ้างภาษาอะไรบ้างเอาพูดซิพูดซิ
พูดภาษา
โผล่หน้ามาหน่อยโผล่หน้ามานิดนึงอ่ะ
เกต
เลื่อนหน้ามา
พูดภาษาสีเกตก็ได้ลูก
อ่าอ่าพูดพูดพร้อมยังไง
กินได้บ่
กินกินได้หรือยังนั่นนั่นน่ะกินได้หรอบ่
กินยังได้ กินยัง
นะ
เออกินได้ยังกินได้ยัง
เออถาม
เอาพูดดังๆพูดดังๆ
พูดดัง
กินได้ยังกินได้ยัง
ก็หมอเป็นคนลาวเนาะ
เออ
อาตา
อ่าตัดเลยตัดเลยโอ้โหลูกใหญ่เนาะ
ๆโอ้ยกินได้ละครับ
เอาท่านเจียดรับไหมอ้าวไม่น่าจะได้นะ
เดี๋ยว ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้ยให้ท่าน
ให้น้องรับก่อนให้น้องรับก่อน
เอามือเปล่ารับเนี่ยนะฮะ
ตัวเล็กนะคะรับนี่
โอ้โหตัวเล็กรับนะ
โอ้ลูกใหญ่นะลูกโอ้โห
ตัวเล็กรับนะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งโยนนะ
โอ้ยอย่าโยนมีดมานะโยนทุเรียนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับรับเออ
ตาย
เออเดี๋ยวรอก่อนโปโปไปหนึ่ง
อย่าเพิ่งโยนนะ
ได้ไหม
อ่ะขึ้นขึ้น
ครับไปอยู่ฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวนะคนละมุมกันเอามุมกว้างกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนึง
ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
ได้ไหมกรุง ถ้ากรุงได้มุมน้ำมุมไหนเนี่ย
มุมนี้มุม
เอาคนละมุมหน่อยกรุง
อ๋อฟองนั่น
โอ้เขาจะเอาปองนั่น
อ่า
เอาโยนใส่
อ๋อ
โอ้เขาจะเอาปองเดี๋ยวลูก
เลย
แป๊บนึงลูกรอรอ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนปอง
ช่างภาพก่อน
มันมันมีฟองคือภูเขาไฟตี
เอามุมกว้าง
มันมีคือปองภูเขาไฟ
เออแมน
แป๊บหนึ่ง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 
รักเสือมัน
ได้หนักเลย
หนักไหมหนักไหม
ได้หนักเติบ
คือรับนักเสือมัน
วิเคราะห์แล้วนะ
ไหวนะ
คนเป็นห่วงคนรับ
อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่ง
คนเป็นห่วงคนรับ
พร้อมไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เออ
เก่งเว้ย
หักเลย
หักเลยอะ นั่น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 โอ้ดูดิดิ
อันนี้เขาเรียกทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟ
หอมไหมลูกจริงๆหอมไหมยัง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ยังอันนี้สุกยัง
ไม่
อันนี้ถ้าถ้าหักอย่างนี้พ่อ
รับได้อยู่
ถ้าถ้าการหักอย่างนี้ตัดตัดเงินไหมเนี่ยตัดค่าแรงไหมตัดค่าแรงไหม
เอาไปกินเกาลูกจีดิ
โอ้พ่อบอกว่ามันถือว่ามันได้สัมผัสดินภูเขาไฟของแท้
ใช่ครับของแท้เลย
มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นเหรอพ่ออ๋ออ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ
โอ้ยนี่พ่อนี่ก็
เอางั้นเอากลับไป
ไหล
ขยัน
ไป
ไปเลย อ่า
อ่า
ช่องช่องช่องธรรมดาพ่อจะเอากาวติ้ดนะ
โอ
เจ้าสู้ค่อยบ่ได้ดอก
เอามีลูกเล็กๆไหมมีลูกเล็กๆไหม
ช่องไป